ขอสวัสดีเพื่อนสมาชิก Facebook Fanpage รายและ YouTube ทุกท่าน วันนี้ผม ทนายถาวรช่องถาวร Lawyer ก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิก Facebook Fanpage รายและ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องสัญญาจ้างแรงงานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ บับ 3คำว่าสัญญาจ้างแรงงานคือสัญญาซึ่งบุคคล 1 เรียกว่าลูกจ้างตกลงทำงานให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่านายจ้าง และนายจ้างตกลง ให้สินจ้างตลอดเวลาที่ทำงาน ลักษณะสัญญาจ้างแรงงาน ตามมาตรา 575 สัญญาจ้างแรงงาน 1 เป็นนิติกรรมสองฝ่าย มีลูกจ้างและนายจ้าง 2 เป็นสัญญาต่างตอบแทน 3 สัญญาจ้างแรงงานไม่มีแบบ อาจตกลงด้วยวาจาก็ได้ 4 สาระสำคัญอยู่ที่สัญญา นายจ้างโอนกรรมสิทธิ์ของตนให้บุคคลภายนอกไม่ได้ และลูกจ้างจะให้คนภายนอก ทำงานแทนตนไม่ได้หากไม่ได้รับความยินยอม จากนายจ้าง อันนี้เป็นสัญญาจ้างแรงงานนะครับสัญญาจ้างแรงงานไม่มีแบบคือจ้างด้วยวาจาก็ได้ นายจ้างต้องจ่ายสินจ้างให้แก่ลูกจ้างตลอดเวลาที่ทำงานให้ นะครับอันนี้เป็นลักษณะสำคัญของสัญญาจ้างแรงงาน ไม่มีแบบนี้คือไม่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ นะครับอาจจะ จ้างด้วยวาจา ก็ถือว่ามีผล ตามกฎหมายแล้วนะครับ ทีนี้สิทธิ์ของนายจ้างนะครับตามมาตรา 275 มาตรา 286 1 นายจ้างมีสิทธิ์มอบงานและไม่มอบงานให้ลูกจ้าง 2 นายจ้างจะโอนสิทธิ์ของตนให้แก่บุคคลภายนอกก็ได้ เมื่อลูกจ้างยินยอม 3 นายจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาจ้างได้ถ้าพบภายหลังการทำสัญญาจ้างว่าลูกจ้างมิได้มีฝีมือเป็นพิเศษดังที่ตกลงกันไว้ 4 ถ้าไม่มีข้อตกลงว่าจะจ่ายสินจ้างเมื่อใด นายจ้างมีสิทธิ์จ่ายค่าจ้างเมื่องานแล้วเสร็จ 5. ถ้าไม่มีสัญญาว่าจะจ้างนานเท่าใด นายจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาจ้างได้ด้วยการบอกกล่าวล่วงหน้าเมื่อถึง หรือก่อนจะถึงกำหนดการจ่ายสินจ้างคราวใดคราวหนึ่ง 6. นายจ้างมีสิทธิ์ไล่ลูกจ้างออกจากงานได้โดยไม่ต้องบอกล่วงหน้า ถ้าลูกจ้างจงใจขัดคำสั่งนายจ้าง ละทิ้งงาน กระทำความผิดอย่างร้ายแรง นะครับ อันนี้เป็นสิทธิของนายจ้างที่จะเลิกจ้างลูกจ้าง ทีนี้สิทธิของลูกจ้างนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 275 มาตรา 286 เช่นกัน 1. ลูกจ้าง มีสิทธิ์ ได้ค่าจ้างตลอดเวลาที่ทำงานให้ 2. ลูกจ้างมีสิทธิ์ให้บุคคลภายนอกทำงานแทนตนได้เมื่อนายจ้างยินยอม 3. ถ้าไม่มี ข้อตกลงกันไว้ว่าจะจ้างนานเท่าใด ลูกจ้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาจ้าง โดยบอกกล่าวล่วงหน้าเมื่อถึงหรือก่อนจะถึงกำหนดจ่ายค่าจ้าง 4. ถ้าการจ้างแรงงานมีสาระสำคัญอยู่ที่ตัวนายจ้าง เมื่อนายจ้างตาย ลูกจ้างบอกเลิกสัญญาจ้างได้ เช่น นายจ้างจ้างเขียนภาพตนเอง นายจ้างตาย ลูกจ้างบอกเลิกสัญญาจ้างได้ 5. ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าเดินทางขากลับเมื่อการจ้างสิ้นสุดลงในกรณีที่นายจ้าง นำลูกจ้างมาจากต่างถิ่น 6. ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับใบสำคัญแสดงว่าได้ทำงานมานานเท่าใด และงานที่ทำนั้นเป็นงานอย่างไร นะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของลูกจ้าง เมื่อลูกจ้างทำงานให้นายจ้างนานเท่าใดทำงานอะไรนะครับ เมื่อลูกจ้าง ออกจากงานลูกจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะให้นายจ้าง ออกใบสำคัญแสดงว่าลูกจ้างได้ทำงานมานานเท่าใด และทำงานในตำแหน่งใด นะครับ อันนี้เป็นสิทธิ์ของลูกจ้างที่จะเรียกร้องจากนายจ้างได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมได้มาพูดคุยเรื่องสัญญาจ้าง แรงงานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว ลูกจ้างนายจ้าง ก็ได้ปฏิบัติกันทราบอยู่แล้วโดยทั่วไปนะครับ แต่ตามบริษัทห้างร้านใหญ่ๆนะครับการจ้าง การสมัครเข้า การสมัครรับพนักงานเป็นพนักงานของ บริษัทของนายจ้างส่วนมากก็จะมีใบสมัคร นะครับ เพื่อเป็นหลักฐาน ว่าได้จ้างลูกจ้างสมัครเข้ามาทำงานเมื่อใดนะครับ เพื่อจะได้กำหนดระยะเวลาในการทำงานหรือวันเริ่มงานเป็นต้นนะครับ วันนี้ก็ หากท่านสมาชิกนะครับ ที่ดูอยู่หรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ โปรด กดติดตามนะครับ หรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ